ชบา เดี๋ยวเราเล่นไล่จับกัน ชบาต้องจับขุนให้ได้นะ เดี๋ยวขุนมีรางวัลให้ เหนื่อยแล้วเหรอ
จ้ะไม่ไหวแล้วจ้ะพี่ขุน
เอาหน้าอีกรอบหนึ่งเร็ว จับให้ได้
พี่ขุนพี่ขุนจ๋าออกมาสิ
จ๋าชบา
โอ้ย
อะไรอ่ะ
โผล่หน้ามาหน้าพี่พอๆกับเปลือกไม้เลยอ่ะ
อ๋อมันดูน่าเกรงขามเลยจ๊ะ
มันสากกันเปลือกไม้เลย
นี่มันพูดเร็วจังเลยอ่ะ
แหมคนอะไรก็ไม่รู้
จ๋า
หน้าตาน่ากิน
เหมือนกันเลยยอมให้กินทั้งตัวเลยฮะ
เออนึกว่าพี่หน้าเหมือนโจ๊กเดือดเลยอะ ผุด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 
เอ้ยถ้าพี่เหมือนโจ๊กเดือดแล้วก็ดีเลย
ทำไม
จะได้กินคู่ไข่นกกระทา
มาเพราะผมดกปกไหล่อะอำเขา
น่าเกลียดนะน่นี่จะบอกให้นะเมื่อก่อนเนี่ยหน้าพี่เนียนใสเด็กๆอ่ะพี่เป็นอย่างนี้เพราะใครชบาก็น่าจะรู้
แหม
ตอนชบาอยากกินทุเรียนอะพี่ก็ไปสอยให้แล้วมันหลบไม่ทันอะมันร่วงลงมันใส่หน้าพี่ไม่ยอมเตือนพี่เลยอะ
ตายแล้วทุเรียนเหรอทุเรียน
อืมพี่เป็นเพราะชบานะ
ก็ทำพี่คุณของเขาได้
ชบาจ๋าพี่รักชบาคนเดียวนะ
จริงเหรอ
จริงๆชาตินี้จะไม่เป็นของใครเลยจริงๆ พี่จะยอมมอบพรหมจารีของพี่ให้ชบาคนเดียว
ก็หมดจากชบาก็คงไม่มีใครเอาพี่แล้วล่ะ
จ้า ปากของเราร้ายเดี๋ยวมาจุ๊บ
ยังไงก็รักยังไงก็รัก
เหมือนกันจะเหมือนกัน
ท่านจะได้รับความสนุกความฮาได้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นช่อง RightComedy ครับอย่าลืมครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันนะครับอยากให้เราถกประเด็นไหนล้อเลียนอะไรนะครับเขียนคอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะครับเราจะจัดให้เต็มที่ด้วย RightComedy ของเรารับประกันความฮาสนุกสนานอย่างแน่นอนครับ